นะแล้วก็ไอ้ฝรั่งที่เชื่อถือได้เนี่ยคือแกมเฟอร์ ในมีหนังสือชื่อจดหมาย ไทยในจดหมายเหตุของแกมเฟอร์กรมศิลปากรพิมพ์ไม่รู้ว่าจะหาซื้อได้หรือเปล่านะในปัจจุบัน แต่แกมเฟอร์เนี่ยเชื่อได้เพราะว่าแกมเฟอร์ไม่ได้เป็นทูตไงแกมเฟอร์เป็นหมอติดเรือของบริษัท Dutch East India เข้ามามันก็งงเว้ยแกมเฟอร์มีหลายเรื่องที่แกมเฟอร์งงเอ่อขาไปอ่ะไอ้ตรงฝั่งธนบุรีอ่ะ บ้านบ้านมันถูกไฟไหม้บ้านบ้านคนเนี่ยนะ เป็นเรือน เรือนเครื่องสักคือเรือนไม้ไผ่เนี่ยเขาเรียกว่าเรือนเครื่องสักไอ้เรือนเรือนเครื่องผูกโทษทีเพราะมันเอาหวายหวายมาผูกส่วนไอ้เรือนที่เป็นไม้จริงเขาเรียกเรือนเครื่องสัก วอดไปสองสามร้อยหลังอ่ะขากลับแกมเฟอร์นั่งเรือผ่านเฮ้ยเขาสร้างเสร็จแล้วว่ะ แกมเฟอร์ไปอยู่ในอยุธยาเดือนเสร็จเสร็จเฮ้ยเขาสร้างเสร็จแล้วว่ะแกมเฟอร์มึงไม่รู้อะไรบ้านคนไทยเราปลูกกันวันเดียวเสร็จ เข้าใจไหมไอตอน เรือนเรือนหอของพลายแก้วอ่ะคือเรามีอะไรที่มันดีๆเยอะนะ ตอน เรือนหอเนี่ยเราเป็นระบบน็อกดาวน์ เรามีมาหลายร้อยปีแล้ว ไอตอนนางทองประศรี สั่งบ่าวอ่ะเงินสามช่างนี้เองเอาไป ไปถึงแล้วก็ซื้อซื้อเขาให้ได้โดยพลันประมาณนี้ซื้อที่เมืองกาญอ่ะแล้วขนไปปลูกที่สุพรรณบุรี เออ บ้างผ่าฟันสนั่นอึ่งขหนึ่ง วันหนึ่งแล้วเสร็จสำเร็จการ ไอ้กกรอนบาทจบตอนเขาปลูกบ้านนี่นะ ตื่นมาทำขวัญเนี่ยตีสิบเอ็ดใกล้รุ่งฤกษ์สำคัญทำขวัญเสาเสร็จเจ็ดนาที ประมาณตีห้ากว่าๆพอพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยก็เริ่มปลูกบ้านกันแล้วก็เย็นวันนั้นเสร็จเลย คนไทยเป็นคนขี้เกียจไงเวลาทำอะไรเงี้ยที่งานที่แม่งยุ่งยากปลูกบ้านมันยุ่งยากไงมันไม่เกณฑ์มันกันหมดเลย ใช่ไหมแล้วก็รุมกันทำไงปั๊บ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 แป๊บเดียวเสร็จแล้วเว้ย คนไทยเป็นคนแบบนี้